สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 15 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ เลขปริศนานะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะ เลขปริศนาตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้ก็มาติดตามแนวทางเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่มีของใครมาฝากในคลิปนี้คะ
เอาของปริศนาก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
จ้ะของปริศนานี่ก็เพื่อนแม่ไปเอาแม่ไม่ได้ไปเพราะแม่ไม่สบาย
ค่ะ
แล้วทีนี้แต่ว่ามันให้เขาจดมาด้วยว่าเขาพูดยังไงว่ายังไงนะ
จ้า
เพราะว่ามันจะบอกแต่ตัวเลขมันก็ไม่นั่น
จ้า
ทีนี้แต่มันก็หลายชุดหน่อย แต่งวดก่อนเขาก็ถูกกันนะเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่กัน
งวดที่แล้วเขาได้ตัวไหนนะคะแม่
เขาถูกเลขท้าย3ตัว
ค่ะ
ถูกเลขท้าย3ตัวแต่ว่า เลขไอ้ใต้ดินน่ะไม่ไอ้เลขบนน่ะไม่ออกถูกเลขท้าย3ตัวกับ2ตัว
อ๋อค่ะแม่
นั่นแหละ แต่ว่าไอ้ตัวบนไม่ออกลูก3ตัวบนไม่ออก
จ้า อ๋อสามตัวบนไม่ออกแต่ออก
แต่มันก็มีตั้ง6หางหรือยังไงนี่แหละ
อ๋อจ้าจ้าแม่ได้ค่ะ
มันมาบอกพระนั่นน่ะ
จ้า
มันมาบอกพระว่า อันแรกมันบอกว่าหลวงตา ถ้าผมน่ะไปหางานทำได้แล้วนะ
ค่ะ
เขาให้กับผมไปเฝ้าร้านเนื้อย่างว่างั้น
ค่ะ
เขาให้ผมไปเฝ้าร้านเนื้อย่างคอยเฝ้าคอยดูแล ความปลอดภัยอะไรเงี้ยมันว่า
จ้า
ทีนี้ เขาก็บอกกับผมว่าให้จำบ้านเลขที่ดีๆนะ เดี๋ยวจะเข้า มาทำงานผิดร้านว่างั้น
จ้า
เลขมันก็397/22
ค่ะ
นั่นแหละไอ้เลขที่ร้านมันไปทำน่ะ
จ้า
แล้วมันก็บอกว่ามันนั่ง เฝ้าอยู่หน้าร้านมันได้ยินเสียง นกมาร้อง
ค่ะ
ว่านกมาร้องนกอะไรก็ไม่รู้เหมือนนกกางเขนนี่แหละมันมาร้อง ซี ซี อย่างนั้น ซี3ครั้งแล้วก็9 9ว่างั้น
ค่ะ
มันร้องอย่างนี้มันว่ามันได้ยินเสียงนกร้องมันเป็นนั่งเฝ้าทีนี้มันบอกหลวงตาก็ผมก็มีงานอีกจ็อบหนึ่งรอบดึกว่างั้นถึงสว่างว่างั้น
ค่ะ
งานเฝ้าร้านขายไอ้ของชำเขาเปิดทั้งคืนว่างั้น
ค่ะ
มันว่าอย่างนี้ผมก็ไปนั่งเฝ้า ผมก็ได้ยินอีกามาร้องอีกแล้วหลวงตาว่างั้น
ค่ะ
อีกาก็มาบ้านเลขที่เขาน่ะ247
ค่ะ
คนที่มาจ้างมันบอกว่าต้องดูบ้านเลขที่ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะจำไม่ได้
จ้ะ
เดี๋ยวจะเข้ามาทำงานวันหลังไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วมันก็บอกว่าอีกามันร้องว่า999เนี่ย
99สามตัวเลย
9สามตัวเลย
จ้ะ
จ้ะนั่นแหละ แล้วทีนี้ไอ้มันบอกว่า ทีนี้มันก็ได้ยินคนมาคุยกันมาซื้อของชำว่างวดนี้เลขจะออก415ว่างี้
อืมจ้ะ
อีกคนมองบอกว่าบ่แม่นบ่แม่นมันจะออก853นี่แหละ
อ๋อค่ะแม่
เออ มีแค่นี้แหละเลขของปริศนาแต่ว่าก็ FC จะซื้อก็เลือกซื้อเอาที่ตามตัวเองชอบกันละกัน
จ้ะได้ค่ะ
เพราะเลขปริศนามันเคยเข้าอ่ะ
ใช่แม่
เข้าทั้งลอตเตอรี่นั่นเข้าทั้งบางทีก็ใต้ดินก็ลองดูแต่ว่าลองแต่ลอตเตอรี่มันจะเข้าซะมากกว่านะ
จ้ะ
เห็นเขาว่าแล้วมีอีกเจ้าหนึ่งเขาบอกว่าถูกไอ้สามตัวหน้ากับเลขปริศนางวดที่ผ่านมาอยู่
อืมค่ะ
แล้วก็สามตัวหลัง แล้วก็สองตัวหลัง
จ้ะ
เลขสองตัวล่าง
จ้ะแม่
ถูกอยู่แต่ก็เขาบางคนก็ไปซื้อใต้ดินก็ได้สองตัวล่าง อย่างเงี้ย
จ้ะ อืม
เลขที่ผ่านมาที่เราไม่ได้ตามมันอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
มันก็เข้าเรื่อยๆของมันอ่ะ แต่มันจะหลายตัวหน่อยแค่นั้นเอง
จ้ะจ้ะแม่
แต่ไอ้คนเขตเขาหลายตัวเขาก็ยึดเอาแต่ทางเขาอ่ะเนาะ
เนาะเขาไม่
เขาก็ถูก
ได้ฝักใฝ่ทางอื่นเนาะแม่
เออเขาไม่ไปทางอื่นเขาก็ถูกของเขาอ่ะ มันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
จ้ะแม่
เออ
เอาหนูทวนตัวเลขก่อนนะเพราะว่าหนูก็รีบกับแม่แม่ไม่สบายเนาะหมอสั่งให้พักผ่อนเนาะหนูทวนตัวเลขก่อนนะแม่เนาะ
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกตอนเนี้ย แม่ก็ยังไม่ได้ง่วงได้อะไรหรอก
จ้ะ
แม่ก็เลยโทรมาหาแอดก่อน
<laughs>
เอาตามเวลาแอดนั่นแหละ
ไม่เป็นไรแม่หนูก็เกรงใจอยู่
เออเอาตาม เออไม่เป็นไรเอาตามใจแอดนั่นแหละ มีอะไรก็ถามมาเผื่อ FC เขาอยากฟัง
จ้ะ
แล้วก็มันจะมีเด็กหอ แล้วก็มันก็จะมีน้องอ๋อมแอมนั่นแหละ
ค่ะได้ค่ะแม่
เออเออ
เดี๋ยวคลิปนี้
ที่จริงแม่จะให้แอดตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าทีนี้ ไอ้มาโทรศัพท์มันใช้ไม่ได้
อืมจ้ะ
แค่นี้แหละลูก
เอาหนูทวนตัวเลขนะคะเลขปริศนาเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะมี397 22 444 99
44ยังไงลูก
อ่าที่นกมันร้อง
ไม่มี 44นกมันมาร้องเฉยๆ44จะคงไม่ใช่น่ะ มันคงจะบอก499อะนะลูก
499เหรอ
อ่า
499นะแม่
แต่ว่ามันร้องสี่เฉยๆอ่ะมันสี่สี่สี่เฉยมันยังไม่ได้บอก99มันก็นกตัวเดียวกันนั่นน่ะมันจะสี่สามตัวคงเป็นไปไม่ได้เนาะไม่ว่า
อืมจ้ะ
ไม่ต้องไปเอาหรอกไอ้444น่ะแต่นกมันร้อง44จริงๆอ่ะมันที่เขาเขียนมานะ
จ้ะ
เขาเขียนมาให้ละเอียดนะแต่คิดว่าคงไม่ใช่ไอ้สี่สามตัวหรอก
อืมจ้ะแม่
มันก็จะมีไอ้399/22อ่ะน่ะ แล้วก็
399หรือ397แม่
397ไอ้99แม่พะวง99เลย99ไปเลย
อ่า
397/22ที่มันไปทำงานน่ะ
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็มันก็ว่านกอ่ะมันร้องไอ้ นกมันร้องสี่สี่ไอ้นกกางเขนอะไรนี่แหละ
จ้ะ
แต่ว่าสี่เนี่ยเขาเอาตัวเดียว
อ๋อเขาเอา499
ใช่แล้วมันก็ร้อง99นั่นแหละมันก็เป็น499ไอ้44คงไม่ใช่
อ๋อ อ๋อค่ะแม่
นั่นแหละมันจะหลายตัวเกิน
อ๋อค่ะแม่
แล้วก็ทีนี้ก็ มันก็บอกว่ามันก็ไปรับจ็อบไองานใหม่ไอ้ร้านของจำเลยน่ะ
จ้ะ
มันก็บอกว่าเขาให้ดูเลขบ้านมัน247
จ้ะ
นั่นแหละแล้วทีนี้มันก็ได้ยินอีกามาร้องว่า999นั่นแหละ
จ้ะ
แล้วมันว่าคนมาซื้อของชำก็มาพูดเรื่องเลขว่า เลขจะออก415
ค่ะ
และทีนี้อีกคนหนึ่งเถียงว่าบ่แม่นบ่แม่นมันจะออก853ว่างั้น
อืมโอเคโอเคค่ะแม่ได้โอเค
เนี่ยมีแค่นี้แหละไอ้44นะคงไม่ใช่หรอกมั้งคือนกมันร้องอยู่มันร้องของมันว่า44อะไรเนี่ย
<laughs> จ้าแม่ จ้า จ้า
มันแล้วมันก็ว่า99มันก็499นี่แหละเอาลองดู
จ้าได้ค่ะคุณแม่
จ้ะลองดู
จ้าจ้า ค่ะค่ะเอา
มันก็มีแค่นี้แหละคลิปเนี้ย
จ้า จ้าจ้าได้ค่ะคุณแม่ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ให้คุณแม่หายเร็วๆนะไม่สบายนะคะ
จ้ะลูกมันก็หายแล้วแหละแต่ว่าหมอบอกว่าให้พักผ่อนเยอะๆแค่นั้นเอง
จ้าจ้า ให้พักผ่อนใช่ไหม จ้าจ้าได้ค่ะคุณแม่คะค่ะค่ะเอาแค่นี้หนูคลิปนี้หนูไว้แค่นี้นะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะแค่นี้แหละ
จ้าจ้าให้คุณแม่แข็งแรงค่ะร่ำร่ำรวยๆนะคะสวัสดีนะคะ
จ้ะ
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขเลขปริศนานะคะตัวเลขมี3 9 7 2 2นะคะ4 4 4 4 9 9แล้วก็99ค่ะแล้วก็มี2 4 7 9 9 9 4 1 5แล้วก็8 5 3นะพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์รู้ทุกตัวนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากคุณแม่โคราชค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนของคุณแม่โคราชพร้อมนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ